การเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนทางทะเล
พันตำรวจเอกธนิตสงฆ์แสงท่านั่ง ผู้กำกับตม.จังหวัดสตูล เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์นี้ได้จัดกำลังพลร่วมประสานการปฏิบัติภารกิจกับหน่วยความมั่นคงในจังหวัดสตูล ทหารฝ่ายปกครอง ตำรวจภูธร ตชด.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สืบเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศมาเลเซียมีจำนวนมาก และได้มีการเพิ่มมาตรการในการล็อกดาวน์ในประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มิถุนายน 2564 รวมถึงมีการเพิ่มความเข้มข้นในการจับกุมผลักดันแรงงานผิดกฎหมายในประเทศมาเลเซียเอง และจังหวัดสตูลมีพื้นที่อาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ทั้งทางบกและทางทะเล ระยะทางประมาณ 210 กิโลเมตร ซึ่งอาจจะมีการลักลอบของประชาชนชาวไทยในมาเลเซีย หรือแรงงาน3สัญชาติในมาเลเซีย ลักลอบเดินทางกลับมายังประเทศไทย ผ่านทางช่องทางธรรมชาติมากขึ้นโดยมีการจัดแบ่งกำลังออกเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วประสานการปฏิบัติไว้ 2 ชุด จัดกำลังร่วมตั้งด่านความมั่นคงกับหน่วยงานต่างๆ ตามเส้นทางหลักป้องกันการลักลอบ และจัดชุดตรวจช่องทางธรรมชาติทั้งทางบกและทางทะเล โดยรายงานภาพและผลการตรวจให้ทราบทุกวัน รวมถึงได้มีการประสานกับสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดสถานที่กักตัวสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาในจังหวัดสตูลโดยผิดกฎหมาย เพื่อกักตัวตามมาตรการป้องกันโรค โดยจะมีการตรวจหาเชื้อโรคทุกครั้งแล้วจึงส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีไว้ที่บ้านบีใหญ่ อำเภอละงูจังหวัดสตูล